สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็มาอัปเดต ประมาณ ปีหกแปดนะครับปีสองพันแปดนั่นเลยนะครับวันที่สี่ธันวาคมสองพันหกสิบแปดกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับใครนะครับที่ลืมรหัสพินเข้าแอปเป๋าตังหรือหรือว่าเข้าบัญชี G Wallet นะครับหรือว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งพัดแต่ว่ามันเข้าไม่ได้แต่เขาบอกให้เรากรอกรหัสพินตรงหน้าแรกใช่ไหม แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ทำอย่างไรนะครับเมื่อ มันจะมีกรณีนี้เลยที่ท่านผู้ชม เคยรู้มานะครับ เพราะว่าบางทีเราจำรหัส ขนาดเราเองก็จำรหัสไม่ได้นะขนาดคนอื่นๆก็จำรหัสไม่ได้หรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลุงป้าน้าอานะครับหรือว่าญาติของเรานะหรือว่าคนอื่นรอบข้างนะครับ วันนี้ผมก็เอาวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับใครนะครับที่ลืมรหัสพินเข้าแอป G Wallet นะครับลืมรหัสลืมรหัสหกตัวหรือว่าเป็นตัวเลขนะไม่ใช่รหัสผ่านนะครับรหัสหกตัวทุกคนต้องฟังให้ดีนะครับ รหัสผ่านก็คือเป็นรหัสของทั่วไปนะครับเป็นรหัสของ Gmail นะครับหรือว่าอีเมล Google นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นรหัสพินมันจะคล้ายๆเหมือนแอปพลิเคชันธนาคารนะครับอย่างเช่นแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆนะครับหรือว่าแยกเป็นหนึ่ง e-wallet นะครับก็จะมี มีมีหลายหลาย e-wallet นะครับสาม e-wallet สอง สาม e-wallet เลยนะครับมันจะมี Rabbit Line Pay แล้วก็ True Money นะครับ หรือว่า อะไรอีกอะ เอ่อ Shopee Pay นะครับแล้วก็แอปเป๋าตังนะครับแยกเป็นเหมือนกันเลยนะครับวันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ Shopee Pay เอ้ยไม่ใช่นี่ครับหมายถึงว่าถ้าใครลืมเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือน Shopee Pay Shopee Pay มันจะให้กรอกรหัสผ่านนะครับกรอกรหัสหกตัวแหละนะครับหกหลักนะครับเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Shopee Pay นะครับทั่วไปแหละนะครับถ้าเป็น True Money ก็ให้เข้า True Money True Money เป็นไอ้นี่ของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็ LINE Rabbit Line Pay เอาไว้เชื่อมเชื่อมต่อกับเวลาเราซื้อของ สั่งอาหารผ่านแอปนะครับผมอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวจะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้เข้าใจกันเนาะ อ่ะ <coughs> ดูซิว่าหน้าจอมันจะเป็นไงนะครับวันนี้ก็ทำสดๆก็จะช้าหน่อยนะครับอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอนะ โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับไปที่ไหน นะครับไปที่แอป เป๋าตังเลยนะครับ อ่ะกดยกเลิกก่อนนะครับ ถ้าเรากดไปที่ลืมพินนะครับเขาบอกว่า กรุณานะครับปิดใช้งานนะครับปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับและ ไปใช้งานนะครับ สามจี สี่จี ห้าจี นะครับเพื่อใช้เพื่อดำเนินการต่อนะครับซึ่งมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับดูตามตรงนี้ไปเลยนะครับดูตามตรงนี้นะครับมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่ง ถ้าเราปิด Wi-Fi มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องใช้เน็ตมือถือเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่มีเน็ตมือถือมันจะสามารถเข้าได้ไหม มันก็ไม่สามารถเข้าได้ครับหมายถึงว่าเราต้องไปเอา เราต้องไปเราต้องมีเน็ตในโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้เน็ต Wi-Fi บ้านได้นะครับผม ต้องใช้เน็ตมือถือเท่านั้นนะครับ อ่ะ พอรู้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมลืมรหัสพินเข้า แอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าเข้าบัญชี G Wallet แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลย พอทุกคนลืมใช่ไหม ทุกคนลืมใช่ไหมครับ แต่ว่าลืมรหัสพินตัวเลขหกตัวนะครับรหัสหกหลักเลย ในการเข้าเป๋าตังหลายคนบอกว่าลืมจำไม่ค่อยได้นะครับ เอ้ยโอเคนะครับวันนี้ก็มาทำให้ดูว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับไปที่เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้ดูเพราะว่ามันอัดหน้าจอไม่ได้นะครับ อันนี้เข้าแอปเป๋าตังนะครับ หาก่อนนะ จะได้เข้าใจกันนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายวิดีโอมันหลายรูปเลยนะครับ บางทีผมต้องมาอัดคลิปหลายๆรอบไงเผื่อบางทีเดี๋ยวมันจะไม่เดี๋ยวท่านผู้ชมมันจะไม่รู้แล้วผมทำแบบมั่วไงทำมั่วไม่ได้เนาะก็อย่าทำมั่วเลยนะครับ <laughs> โอเค นะครับไม่อธิบายเยอะเนาะ นี่อันนี้วิดีโอผมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ <coughs> อันนี้มันจะเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นแอปเป๋าตังเลยที่มันมีแอปเป๋าตังอยู่ นะครับทุกคนก็ดูตามนี้ไปเลยนะครับสำหรับใครที่ลืมรหัสพินเข้าแอปเป๋าตังเลยนะครับ อ่า ดูตามนี้นะครับ
คุณน้าผมก็
น่าจะ เนี่ยทำคล้ายๆกันนะครับ ถ้าสมมุติเครื่องใครไม่มีสแกนลายนิ้วมือแล้วแต่ที่คนจะตั้งเนาะท่านผู้ชมจะตั้งเลย นี่มันจะมีลืมรหัสนะครับลืมรหัสพิมพ์ไปเลยจากนั้นมันจะมีรหัสส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับเราก็ทำการรอไป นะครับมันจะเป็นยังไง นะครับ อ่า เนี่ยคือรหัสนะครับรหัสพินเรากรอกเข้าไปเลยนะครับเอ้ยรหัส โอ ที พี นะครับไม่ใช่รหัสพินนะครับ จากนั้นนะครับกรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรนะครับเราก็กรอกเข้าไปนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็เลขหลังบัตรนะครับ มีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ อ่าสองตัวเลยนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดเรากรอกเข้าไปนะครับ อ่าอันนี้ผมเอาวิดีโอมาให้ดูนะครับ มันจะได้เข้าใจกันนะครับ อ่า ชื่อนามสกุลก็ใส่เป็นภาษาไทยนะครับห้ามใส่ภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเขาไม่ให้ใส่อย่าใส่ภาษาอังกฤษนะ อ่าวันเดือนปีเกิดครับ อ่า ขั้นตอนนี้มันน่าจะยากเนาะท่านผู้ชมคิดว่ายากไหม เออท่านผู้ชมเห็นว่าคิดว่าไม่ยากเลยนะครับในการกรอกข้อมูลเยอะนะครับถ้าเราลืมเนาะ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเราก็แค่เลื่อนหาไป นะครับแต่แต่มันจะติดไอ้ตรงเลือกวันเดือนปีเกิดนะครับกดถัดไปเลยนะครับ อ่ะยินยอมนะครับทีนี้มันจะเป็นยังไงเขาจะให้เราสแกนใบหน้านะครับเราก็ทำการสแกนใบหน้าแบบนี้เข้าไป นะครับอ่า อันนี้ผมใช้มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายนะเพราะว่าบางทีมันไอแอปเป๋าตังค์มันอัดหน้าจอไม่ได้เลยนะครับอ่า <coughs> มันจะเป็นยังไง
ครับเห็นไหม มันสวิงไปที่ตรงนี้เลยอัตโนมัตินะครับนี่แล้ว
อ่า กรอกรหัสพินหกตัวนะครับเรากรอกเข้าไปนะครับถ้าใครจำได้ก็ กรอกเข้าไปเลยนะครับตั้ง ตั้งแบบให้มันจำได้ตามใจชอบของเรา นะครับ เขาจะให้นี่มันจะมีไอ้มันจะมีอันไหนขึ้นมานะครับ กรอกไปนะครับรหัสพินตัวนี้เปิดใช้งานสแกนนิ้วมือไหมอันนี้ผมเปิดนะ
นะครับ ดูที่บัญชีของเรา นะครับบัญชีกลับมา
เห็นปะ มันทำได้แน่นอนเลยนะครับ อ่า เนี่ยพอเราจะเข้าไปใช้งาน G วันมันก็ต้องปิด Wi-Fi อันนี้เนาะ เออ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เสียเวลาไปครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ทำคลิปนานหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปวิดีโอนะครับต้อง ต้องใช้มือถือไอ้เครื่องนี้ถ่ายนะครับถ่ายคลิปวิดีโอเครื่องนี้ไอ้ถ่ายไอ้หน้าจอไอ้แอปเป๋าตังเครื่องนี้เลยนะครับ เออถ้าทำแบบ วิดีโอมันมีปัญหาหรือว่าวิดีโอมันมีข้อผิดพลาดหรือว่าผมอธิบายไม่ค่อยชัดหรือว่าผมพูดไม่ถูกหรือว่าวิดีโอที่ผมอัดเร็วมันเกินนะครับผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับหรือว่าต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยเนาะ <laughs> ทำแบบนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเออรอคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในการเข้าแอปเป๋าตังในการลืมรหัสพินก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปวิดีโอนะครับจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาอัด มาถ่ายหน้าจอเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจกันก็ยากหน่อยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากขอโทษท่านผู้ชมนะครับโอเค ขอโทษด้วยครับท่านผู้ชมอาจจะเสียเวลานิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับอ่า โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับใกล้จะเก้านาทีกว่าๆแล้วนะครับถ้าใครเห็นว่า ลืมรหัสพิน นะครับบางคนถามว่าแล้วถ้าเราลืมรหัสพินอ่ะมันให้ทำไมมันไม่ใช้ Wi-Fi มันให้ใช้เน็ตมือถือทำไมเมื่อก่อนมันให้ใช้ Wi-Fi นะครับแต่ทำไมต้องใช้เน็ตมือถือมันมีไอ้ข้อเนี้ยป้องกันเป็นบัญชีม้าเป็นซิมม้านะครับเป็นซิมผีเลย นะ คือเราต้องใช้เน็ตมือถือนะครับถ้ามันไม่สามารถใช้ Wi-Fi ได้เมื่อก่อนสมัยก่อนประมาณปีหกสามหกสี่นานแล้วนะครับถ้าเป็นแอป e-wallet e-wallet นะครับมันจะเป็น TrueMoney ด้วยกันนะครับหรือว่า ShopeePay นะครับมันให้ใช้ Wi-Fi หมดนะครับแต่ปีนี้ให้ ใช้เน็ตมือถือนะครับไม่สามารถใช้ Wi-Fi ทุกคนแหละนะครับโอเค เออคลิปนี้ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องผมโคตรเงียบเลยไม่ลงคลิป YouTube ตั้งหลายวันนะครับ อ่าก็ถ้าใครอยากจะเออคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ช่วงนี้มันเงียบเหงาเหลือเกินนะครับ <laughs> ช่องฟิตมากนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ